ศาลอ่านคำพิพากษาไม่ถึง สามสิบ นาทีค่ะ
เราไม่ได้รับความยุติธรรม
ทั้งทนายความและผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจก็เดินออกมาจากศาลด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
อาจจะมี มุมมองที่ไม่ตรงกัน แต่ดิฉันมองว่า
หลังจากที่ศาลมีคำสั่งจำคุกสองปีไม่รอลงอาญากับศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองรามสูต
ตามพรบดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยจริงๆมีมติบอก ที่ เชื่อมโยงกันแล้วตั้งแต่วันที่เก้าสิงหา
กรรมการกสทช.
ปีหกหก
กรณีออกหนังสือเตือนโฆษณาแทรกบนแพลตฟอร์ม True ไอ
ว่า ดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ให้แพร่ภาพและกระจายเสียงในลักษณะ video sharing แล้วก็
ดี ก่อนศาลจะ เริ่มนั่งบัลลังก์อ่านคำตัดสินคดีที่บริษัท True Digital เป็นโจทก์ฟ้องศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองรามสูต กรรมการกสทช.เครือข่ายนักวิชาการผู้บริโภคและกลุ่มเพื่อนพิรงรองเดินทางมาที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางตลิ่งชันเพื่อร่วมรับฟังและให้กำลังใจอาจารย์พิรงรอง โดยศาลอนุญาตให้สื่อมวลชนและผู้ให้กำลังใจฟังคำตัดสินได้ เลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคที่เดินทางมาให้กำลังใจบอกว่า ไม่คิดว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นแบบนี้เพราะครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของอาจารย์พิรงรองแต่เคารพคำพิพากษาของศาลส่วนตัวเชื่อว่าหลังจากนี้อาจจะส่งผลต่อกำลังใจของคนที่ทำงานในกสทช.ที่จะทำหน้าที่รักษาประโยชน์ของประชาชนอาจส่งผลให้กสทช.ที่เหลือมีความกังวล
มันไม่ง่ายเลยเนาะที่กสทช.คนหนึ่งจะทำหน้าที่ ในการรักษาประโยชน์ของผู้บริโภคเนาะ เพราะว่า ก็ อย่างน้อยก็ทำให้กสทช.ที่เหลือเนี่ยก็กลัวเนาะเชื่อว่ากสทช.ที่เหลือก็จะกลัวว่าเอ๊ะฉันจะรักษาประโยชน์ผู้บริโภคแล้วฉันจะได้อะไร
ก่อนที่ศาลจะอ่านคำตัดสินอาจารย์พิรงรองเดินทางมาถึงศาลนะคะก็เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าต้องทำใจเพราะการมาฟังคำพิพากษาก็ต้องทำใจไว้บ้างยอมรับว่ากังวลค่ะ และผลจะเป็นยังไงก็ต้องน้อมรับคำพิพากษาขณะเดียวกันที่ผ่านมาก็ขอใช้คำว่าทำหน้าที่ตามกระบวนการโดยสุจริตอยู่แล้ว
ไม่ไม่พูดถึงแล้วกันกระบวนกระบวนการก็ต้องทำตามหน้าที่โดยสุจริตอยู่แล้วค่ะเอาแค่นั้นแล้วกันค่ะ
วันนี้พร้อมน้อมรับคำตัดสินเลยไหมครับ
ค่ะค่ะก็ก็ก็ต้อง น้อมรับฟังคำพิพากษาค่ะ
อาจารย์คะสิ่งที่อาจารย์ทำมาโดยตลอดอาจารย์ยังยืนยันนะคะว่าเราทำตามถูกต้องในสิ่งที่เราควรจะทำ
ใช่ค่ะ ก็ต้องยืนยันว่าทำตามหน้าที่โดยสุจริตทุกประการแล้วกัน
คดีนี้บริษัท True Digital เป็นโจทก์ฟ้องศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองรามสูต กรรมการกสทช.จากการออกหนังสือเตือนโฆษณาแทรกใน True ไอ ดี หลังจากมีผู้ร้องเรียนต่อคณะอนุกรรมการพิจารณาอนุญาตด้านกิจการโทรทัศน์ที่ศาสตราจารย์พิรงรองเป็นประธาน จากนั้นสำนักงานกสทช.ออกหนังสือเตือนผู้ประกอบการโทรทัศน์ทีวีดิจิทัลให้ปฏิบัติตามกฎ Must carry อย่างเคร่งครัดถ้ามีรายการไปออกอากาศผ่านโครงข่ายหรือแพลตฟอร์มใดจะมีโฆษณาแทรกไม่ได้ ซึ่งหนังสือเตือนไม่ได้ส่งตรงไปที่บริษัท True Digital โดยตรง แต่ True อ้างว่าทำให้ตัวเองเสียหายก็เลยฟ้องศาลว่าศาสตราจารย์พิรงรองปฏิบัติหน้าที่มิชอบ โดย True ยังขอให้ศาลสั่งศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองยุติปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะตัดสินคดี แต่ศาลยกคำร้องนี้ไป ล่าสุดมีรายงานว่าศาลอนุญาตให้ศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองประกันตัวนะคะ แล้วก็มีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศค่ะ